ฮีโร่ใหม่โกราเรียกว่าฝั่งตรงข้ามเจอไปนี่ถึงกับเป็นบ้าเลยนะครับถอยไม่ไหว ขอควายแต่บางทีมก็ถึงกับร้องฮะเพราะว่าโดนจบบ้านไวเกิน วันนี้ผมจะมาบอกแนวทางการเล่นโกวล่านะครับผมสำหรับคลิปที่แล้วนะครับผมเราไป test เซิร์ฟเวียดนามมาแล้วนะครับผมฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็อาจจะไม่ตึงมากนะครับวันนี้เขาเซิร์ฟไทยผมก็จัดเลยนะครับผม combo จบบ้านไวกับโกวล่าป่านะครับก็มาดูกันนะครับว่าฝั่งตรงข้ามจะเป็นยังไงเมื่อเจอกับ combo นี้นะครับผมแต่พร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ โอเคครับรอบนี้ก็เป็นเซตที่เราทำคลิปกันเลยนะครับผมเฮเลนหมิงคาเฟ่โอเมก้าแล้วก็โอเวอร่านะครับเกมนี้ตัวเคเวฟโหดเป็น ยู เอ นะครับผมแค่โหดแค่ตัวเดียวเลยแต่อย่าลืมครับเรามี spell ที่จะช่วยเสกมอนได้ถึงห้าตัวนะครับผมว่า ยู เอ เอาไม่อยู่และเกมนี้เป็นมาจาด้วยเคเวฟอย่างยากคือจากที่ผมลองมานะครับผมตัวละครที่ comp เนี้ยไม่ชอบนะครับผมจะมีตั้งแต่หนึ่งมินน่านะสองต้นไม้นะครับผมสามแอนเนตก็พวกตัวเคลียร์ wave โหดๆอะ comp นี้มันจะไม่ค่อยไหลนะครับแต่ว่า comp นี้เล่นแล้วต้องพยายามอย่าตายนะผมพลาดทีคือซวยเลยคือมันเป็น comp content นะเออถ้าทำติดก็ไวแต่ถ้าทำไม่ติดก็บอกเลยว่าซวยนะครับ สูตรเดิมเลยครับผม offlane ครับกาทืบหลักๆตัวก็รองเท้าแล้ว cooldown ครับแล้วก็ดาบปักแล้วก็ item ใหม่ เมดโลบมั้งชื่อมันนะฮะไป โอเคโผล่กันแล้วโผล่กันแล้วโผล่กันแล้วเสกมอนได้สองตัวด้วยครับผมแล้วเฮเลนมาเสกมอนก่อนหนึ่งตัวแล้วผมเติมให้อีกตัวหนึ่งเลยครับผมเป็นสองครับ ป้อมละสองป้อมละสองตัว มาดิมาดิเกียร์ wave ไปจ้าเกียร์ wave ไปจ้าเกียร์ wave เสกมอนใส่นะมาแล้วยูเอเกียร์ wave มาแล้วมาแต่ก็ไม่ทันแล้วครับผมแล้วตรงนี้ skill หนึ่งไปแยกมอนออกมาฮิวกันดีๆเพื่อนคุมกันดีๆคุมกันดีๆมันเอามา creep ทำไมมันมี creep ให้อมครับผมตรงนี้โอเมก้าเข้าไปซัดให้ก่อนแล้วปา skill หนึ่งเข้าไปมาจ้าโคตรเจ็บตีป้อมตีป้อมตีป้อมเข้าไปแบบนี้ skill สองไปอีกทีถ้าป้อมแตกก่อนบอกเลยว่าอาจจะมีเลเวลสี่เพราะฉะนั้นรีบหน่อยครับเพื่อนเรียบร้อยครับผมเลเวลสามรวมทีมรวมทีมรวมทีมเรียบร้อยซิปตายหรือเปล่าถ้าตายนี่สวยเลยครับแต่แม่งไม่ตายและแยก skill ไปตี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 หวดหวดเข้าไปเสกมอนดีๆเสกมอนดีๆจะเลเวลสี่แล้วครับผมจังหวะนี้ถ้าเลเวลสี่ก่อนก็อาจจะไหลได้เลยนะ stun ป้อมหน่อยเพื่อนกูจะตายแล้วโอ้โห แม่งป้อมตีกูยับเลยมาจ้าเวลสอง enzo ด้วยเอาป้อมก่อนแล้วเอาคนเอาคนเลยเอาคนเลย stun มาจ้าเข้าไปปึ้งเรียบร้อย skill หนึ่งอีกหนึ่งครั้งแยก skill เข้าไปแล้วปาสองทับอีกหนึ่งทีไปตีหน่อยเพื่อนเรียบร้อยหรือเปล่าไปแล้วบ้านไปแล้วไปแล้วบ้านไปแล้วบ้านไปแล้วยิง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 บ้านหน่อยฮิวหน่อยยิงบ้านหน่อยถอยอะไรโอ้ยมี creep จะหมด ยิงบ้านยิงบ้านยิงบ้านไม่เข้าอย่างนี้ใครซวยโอ้โห สองนาทีไม่จบครับผมเหลือเลือดสี่พันโอ้ยอย่าตายเพื่อนอย่าตายกันเยอะ นึกว่าเล่นฮอนอยู่แม่งมิดวอลปะเนี่ย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวฟาร์มอีกสักหน่อยแล้วก็ไปซ้ำอีกที dark หน่อยไป เอาแบบกันกันหน่อยครับผม ไปรวมเลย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 เฮ้ยใครเนี่ย enzo มา เอโอโผล่บนแล้ว มาจ้าก็มา คาเฟ่ต้องมี อย่าโดนดึงง่ายครับพี่ โอเคมันตายมันตายเสกมอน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  skill หนึ่งแยกล่างไป stun stun ใครดี stun ติดไปแล้วกันครับปึ้งโอเคอาจจะไหวอาจจะไหวเอาซิปก่อนโอเคตายเอ็นสามนาทีรอบนี้สามนาทีน่าจะทันน่าจะทันเรียบร้อยครับผม <laughs> สามนาที ยังได้อยู่
Creation of the world.
มาครับเริ่มเกมไปเลนล่างเลยครับผมวัยรุ่นพวกเรา เกมนี้เลนล่างเป็นอะไรอันเลนด้วยนะครับผมเคลียร์ wave ยากแต่ว่าที่ยากเลยคือมันมีเฮโน่นะครับผมไอตัวนี้ก็ยากเหมือนกันนะ เคลียร์ป้อมโหดซะด้วยสิ เว้ยโกเวล่า เลยเพื่อนมาเลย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 เสกมอนซัดก่อนเลยตันป้อมเว้ยหวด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 เลยหวดเลยหวดเลยแตกปะเนี่ยแตกปะเนี่ยเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้กินง่ายเร็วกว่านี้เร็วพันห้าเร็วพันห้าไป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  ไปละหนึ่งป้อมครับผมตรงนี้ใครแล้วได้คลิปหรือเปล่าไม่ได้แต่ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเวฟสองมันมาแล้วไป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  ไปไป ถึงจะใช้ยีน่าแต่ก็ว่าได้อยู่นะครับเอาป้อมครับผมไปตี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 เรียบร้อยไปอีกหนึ่งอีกหนึ่งคิวหรือเปล่าไปแล้วครับผมอีกสิบสี่บาทตรงนี้นาทีสิบสี่วินะครับผมไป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 อย่าลืมเสกมอนอย่าลืมเสกมอนเพื่อนกูตายเพื่อนกูตายเพื่อนกูตายเสกมอนเสกมอนเสกมอนเข้าไปอ้าวเพื่อนกูตายอีกแล้วชิบหายอย่างนี้บอกเลยว่าชิบหาย ulti ไปเรียบร้อยโอ้ยอย่างนี้ซวยอย่างนี้ซวยหรือเปล่ายีน่าเวลสี่แล้วไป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  ปล่อยปล่อยปล่อยเสกมอนสายมันปล่อยปล่อยปล่อยไม่พอหรือเปล่าวะเนี่ยมี creep เข้าแต่ว่าจบไม่ได้นาทีครึ่งไปแล้ว creep เข้าสามตัวแต่ผมว่าไปต่อไม่ไหวน่าจะต้องถอยแล้วก็ค่อยออกกันอีกทีนะครับผมรวมใหม่รวมใหม่รวมใหม่ ระหว่างนี้ก็เคลียร์รอแล้วกันครับผม หาอะไรน้องงงอะไรครับ มาดิครับเล่นไฟห้าปะล่ะ ขอมอนได้ไหมขอคิดได้ไหมโอเคโอเคไปไปไป ulti ใส่เลยครับผม skill สองยัดอีกไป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 ฆ่าคนได้มี creep เพิ่มครับผมแล้วมีเสก minion แล้วไปไปไปอย่าลืมอย่าลืมเสกมอนอย่าลืมเสกมอนเสกมอนเสกมอนหน่อยเพื่อนเสกมอนหน่อยอเลนเวลสามปล่อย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 ไปไปตีบ้านได้ตีตีบ้านได้ตีตีคนได้ก็เอาไปไปไป creep มา creep มาสองนาทีสองนาทีสองนาทีถึงมันจะช้ากว่านี้แต่ว่าก็จบได้อยู่ไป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 เรียบร้อยครับผมจบบ้านไอ้เหี้ย combo ที่มันก็ใช้ได้อยู่นะเซิร์ฟจริงก็เอาไม่อยู่อ่ะสองนาทีครับผม ใช้ได้ใช้ได้ โอ้เกมค้างเลย <laughs> อันนี้ก็เป็นเพิ่ง re-rank เลยนะครับทุกคนเก้าโมงเช้านะครับ Commander สอง re จากร้อยดาวลงมาคือฝั่งตรงข้ามงงอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเอาอีกทีแล้วกันนะครับมาถ้าเกมนี้เจอกับอะไรครับเนี่ย florentino ลิง lauriel โตโร่ไอโออุ้ยเคลียร์ wave ค่อนข้างยากนะครับเนี่ยผมว่าเกมนี้มีสิทธิ์ที่จะไหลได้อยู่นะมันไม่เจอพวกตัวกันบ้านโหดๆนะครับผมถ้าเอา comp late game มาเจอ comp นี้ผมบอกเลยครับว่าสยองแต่ lauriel อาจจะแบกก็ต้องดูอีกทีอันนี้ผมให้คาเฟ่เอา flicker มานะครับผมเพราะผมคิดว่าเสกมอนเนี่ยใช้สี่คนก็พอแล้วนะครับมันต้องมีหลบก่อนนิดนึงนะครับผมเพราะว่าต้นเกมเนี่ยไม่มีลงไม่มีล้างให้อยู่แล้วนะคาเฟ่ต้องเอาตัวรอด
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
ไปครับสูตรเดิม
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
offlane
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน เริ่มการวางกำลัง
เคลียร์ไวเลย ผมต้องการผมต้องการ stack creep
ประมวลผลแล้วทำลายศัตรู
มาแล้วมาแล้วจ้าเสกมอนแล้วจ้าลุยเลยครับผมไปเลยพวกเราเสกมอนยัดใส่อุลตร้าแมนแต่ที่แน่ๆโอ้โหกล้ากันด้วยเหรอเพื่อนสุดจัดสุดจัด
ของเราถูกโจมตี
สุดจัดแบบนี้ไปเลยครับผม first blood สวย lauriel มาข้างหลัง เสกมอนอาจจะต้องเอาตัวรอดก่อนครับนิดนึงเพราะว่าถ้า lauriel มันฆ่าผมได้มันจะไหลแล้วเรามีเฮเลนด้วยไงโอเคไปต่อไปต่อโตโร่เลเวลหนึ่งอ้าวโดดมากลางวงล้อมแบบนี้บอกเลยว่าสยองครับผมเรียบร้อยตัวที่สองไปแล้วฮิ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 วลมฮิวหน่อยลมฮิวหน่อยลมฮิวหน่อยโอเคไปครับคิวหนึ่งโซนก่อนเลยครับผมป๊าบปั๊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 บเรียบร้อยครับผม florentino ไปแล้วแต่บูคองมาต่อแบบนี้เลเวลแค่สองบอกเลยว่าสยองครับเวลสามแล้วครับผมจังหวะนี้โดน stun ไปก่อนหนึ่งทีปา skill หนึ่งเข้าไปแล้วแยกร่างโดย skill สองเรียบร้อยครับไวโอเวตายแล้วครับพี่ตรงนี้มีตัวรวมมาอีกตัวหนึ่งแล้วบูคองเข้ามากับเลเวลสามไม่มี ulti แต่ผมอันนี้ ulti แล้วแล้วผมล็อกขาแล้วปา skill หนึ่งต่อแล้วโอเมก้ากูตายโอเมก้ากูตายแล้วใครจะ stun ป้อมให้แต่พอได้อยู่ครับผมเพราะเรามีฮิวเลือดเรามีฮิวเลือดเราอาจจะเล่นห้าสี่ไว้เพราะเราเลเวลเยอะแล้วของนำละปา skill หนึ่งไปแยกล่างปับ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 โอ้โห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 ถ้ารอเรียวเลเวลสี่กูบอกเลยว่ามีสยองแต่ว่าวูคองวูคองวูคองมาทำไมจ๊ะวูคองมาทำไมจ๊ะวูคองมาทำไมจ๊ะหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีถอยไม่ไหวเพื่อนถอยไม่ไหว อ่อนจัดอะไรของมึงอะไร ทำไมครับถ้าอ่อนก็ชนะให้ได้สิครับแหม การที่คุณชนะไม่ได้แล้วคุณทีมอ่อนเนี่ยมันหมายความว่าอะไรรู้ไหม มันหมายความว่าคุณไม่มีปัญญาในการแก้ comp นี้ได้ยังไงล่ะล็อกขามันเพื่อนเอา lauriel ก่อนเดี๋ยวมันแบก ซัดไปเลย ไปครับเสกมอน let's go โอ้เอ็นไม่ได้ว่ะไม่มี creep ว่ะท่านผู้ชมแต่ว่าก็ต้อง loop ต้องซอมบี้กับเขาเรื่อยๆนะโอเค โอเคเสกมอนเสกมอนต่อเราของเวลสี่แต่ไม่เป็นไรครับเรามีเฮเลนเรามีเฮเลนเรามีเฮเลนอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว skill หนึ่งไปรอเรียกเวลสี่แล้วอันนี้แหละสยองอันนี้แหละจะเริ่มสยองแล้วถ้ามันถ้ามันได้ fight นี้ไปผมบอกเลยว่ามีบันไลยิบหายไว้นี้ไปครับ ulti ล็อกขาไปอีกหนึ่งที mana จะหมดแล้วครับพี่โอ้โหมันเอ็นไม่ได้ว่ะมันแข็งจัดเลยอ่ะมันฆ่าไปสิบห้าคนแล้วอ่ะแต่ว่าแม่งไม่ตายมันซอมบี้จัดเลย มาเอาอีกไหมเริ่มจะหมดแล้วนะเริ่มจะหมดแล้วนะ mana ผมเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ย โอ้โหไม่ไหวว่ะต้องถอยแล้วว่ะ creep หมด mana หมดว่ะดีสามนาทีรอไปแล้วยี่สิบคิวนะครับแต่ละคน ถอยเร็วเพื่อนอย่าให้มันอย่าให้มันล้ำอย่าให้มันแก้คืน แก้เงา เดี๋ยวออีกทีผมว่าไหวออดีๆผมได้บูพอดีด้วย ฟาร์มไวอะไรอย่างเงี้ย summon โหดเลย
กล้าตัดสินคุณค่าของฉันเหรอเธอยังไม่มีคุณสมบัติพอ
ตอนแรกมีภาพมันจะจบได้นะเอาไปเอามาจบไม่ได้เฉยนะ แต่ผมคิดว่าเราไปต่อกันได้นะท่านผู้ชม ล็อกขา เสกมอน โอเมก้าตายไม่ตายโอเค มอนมอนมอนเยอะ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 ซัดป้อมหน่อยเพื่อนซัดป้อมหน่อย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 โอเคโอเคโอเครอเลี้ยวตายรอเลี้ยวตายมีคีปมีลิงเข้าหลังแล้วมันทำไมตัด wave หรอตัด wave ทำไมครับผมมีโอเมก้าครับตัด wave ทำไมครับ กลัวที่ไหนล่ะ ขอควาย อย่าร้องไอ้น้อง มาดิ แก้ให้ไหมนะ มาดิแยกเงาพันล่าง อืมเอาดิ ไม่มีคลิปแล้วมันทำไมวะ ไม่มีคลิปแล้วมันทำไมกดอันติรัวๆครับ โอ้โห ผมว่าผมล็อกโดนบูคองเฮ้ยต้องใหญ่เพื่อนตายต้องใหญ่ให้คาเฟ่ตายเด็ดขาดถ้าคาเฟ่ตายเราจะไม่มี damage ตีบ้าน ผมมีบูอยู่ผมมีบรูอยู่แยกล่างปับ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 อ่ารอเลี้ยวหนึ่งเวทห้าเพื่อนไหวเอาไหวเอาไหวเป้าไหวหรือเป้าไหวหรือเป้ามี summon ก็ summon นะครับวัยรุ่นอย่าลืมกด summon กันนะล็อกขาไวโอครับผมตายครับ summon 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 มา summon มาสี่นาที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  อย่างนี้ end ได้อย่างนี้ end ได้ creep เข้า creep เข้าบูคองมันจะตีคาเฟ่ต้องดูคาเฟ่หน่อยปกป้องคาเฟ่หน่อยเว้ยเพื่อน skill หนึ่งไป ก็ผมก็ไม่ได้ตีบ้านเก่งซะด้วยสิแต่ก็โอเคครับสี่นาทีนะครับผม แล้วปากแซบด้วยนะฝั่งตรงข้ามโดนไปดิสี่นาทีนะครับผม น่าจะ feel แบบอารมณ์หัวร้อนนะครับคิดว่า comp นี่เป็น comp ที่โกงที่สุดอะไรอย่างนี้แต่จริงๆผมก็โดนแก้มาเยอะอยู่นะกว่าผมจะได้แต่ละตา ก็หลักๆเลยนะครับ comp เนี้ยที่ไม่ชอบเลยนะครับผมหนึ่งมิน่าสองต้นไม้สามแมกเนตคือถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี้ยคือเล่นยากเลยครับ comp นี้มันกันบ้านได้แน่นอนนะครับผมแต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ง่ายครับ
Auspicious time.
สามศูนย์สิบยี่สิบว่ะ damage เท่าไหร่กันวะเนี่ย สามสิบเปอร์ครับเฟียผม มาครับรอบนี้เราลองมากดโซโล่กันบ้างดีกว่านะครับผมหลังจากที่กดห้ามายาวนานแล้วนะครับก็ล็อกสองตำแหน่งของโกวาล่าเลยครับผมกลางปลา คอนเจ็ดดาวครับผมตอนนี้ top เซิร์ฟน่าอยู่ที่ประมาณยี่สิบดาวนะ เอฟ ซี B Boss ติดตามมานานแล้วครับ ขอเพชรหน่อยครับติดตามมานานแล้ว สยองแรงตอนบ่ายโมงว่ะ
You are on the red team.
ไปเว้ยโชว์พลังความเร็วในการฟาร์มกันโอ้โหสามคนช่วยกันฟาร์ม
ประมวลผล ทำลายศัตรูทั้งหมด เริ่มการ
ดูดิโคตรไวอ่ะแต่ว่าติมี่ไม่ได้บูทตัวแรกกับผมปะวะ มันจะใช่นะ
เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้
ลกมาเดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรตรงนี้เลยครับผมข้างบนผมมาไง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ปิกตดเพื่อนสักตัว
ระวังพุ่มไม้ด้วย มีเพียงราชวงศ์ของฉันเท่านั้น
ตายอยู่นะปิกตดเมื่อกี้
คำสั่งของเขาของขวัญเดียวที่ฉันมอบให้คนไร้ค่าเช่นเธอ
โอเค โอ้ยมวยเอาแล้วว่ะข้างล่าง อันตีซัดเลยดาร์กอะ รับโหดูดิครับความเร็วในการ burst dark ของเรา ดูดิโคตรเร็วว่ะ ไม่เจอกูก็ไม่จำ ล่างโดนนะ จับ burst ปั๊บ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 เรียบร้อย รีมาเพื่อนหนีเร็ว ตัวเล่นโคตรง่ายครับเฮ้ย
กล้าตัดสินคุณค่าของฉัน
รับเรียบร้อยหนึ่งสองตายโคตรแรง อ้าว พี่ตีมี่ไอ้ยังมันสำคัญนะเว้ย บูบับกูว่าวัยรุ่นโอ้โหทำไมทำกันอย่างนี้วะ กูดาวมันไม่หึง
skill ultimate ยังไม่พร้อม สงครามจะจบระวังพุ่มไม้ด้วย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทรงดีทรงดีทรงดีก็เชียร์ละสักอย่างมาปะเนี่ย
กำลังถูกส่งออกไป
ล็อกอึบเบิร์ดโอ้โหเป็นล้านเลยครับพี่
โจมตี
รับโอ้ ยังมีบูแล้วแบบช้าเลยครับเสกมอนช้าจัด
ทำลายศัตรูทั้งหมด
ไม่ได้สับละเสียดาย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ล็อก โบเสกมอน ปาหนึ่ง สมิธลงหัวตรับเรียบร้อยอันติเมตเอ้ามันเนียนมินเนียนมินเนียนไล่กัดมาดิ มอนไล่กัดแรงนะนี่ยังไม่มีโซลิงออร่านะมีโซลิงออร่านี่เบิร์ดใครก็ตายนะครับคนลงมาอย่างนี้สยองครับเอาแต่ไปทำไมตรงนั้นวะน้าโอ้โหได้อยู่ดีแหละ อุ้ยไม่ได้เฮ้ยได้อยู่ โอ้ไม่ได้สักตัวกูไปล็อกทำไมลูอี้วะโอ้สยองครับ
เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้
เคลียร์เลย เคลียร์กรเลยครับ ความเร็วในการเคลียร์กรคือขั้นสุดครับผมดูปั๊บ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  ดูดิตีกรอย่างไว ใครๆก็ชอบล็อกมัน แหนมหน้ามากูล็อกนะ รับ เฮ้ยใจเย็นไว้ด้วย
ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้
ผมว่าเราต้องดันบ้านกันหน่อยแล้ววะ อุ๊ย
ทำลายศัตรูทั้งหมด
ล็อกอะ
เวลาเล่น ตอน
เหมือน damage จะไม่พอ น่าจะได้อยู่ป้อมนี้เอาตายเหี้ยแรงสัตว์โอ้โห แรงขนาดนี้เลยเหรอ อันตรายจัดครับผม
เริ่มการรวมตัว
ล็อกครับโป๊กปาเป๊ะ โป๊กเป๊ะโป๊กปั๊บโป๊กปั๊บโป๊กโอ้โหโอ้โหโอ้โหสะดุ้งอ่ะอีกนิดบอกโอ้อะไรครับเนี่ย damage อะไรกันชิบหายแล้วเพื่อนอันนี้ชิบหายฉายวันนี้จริง โอ้สามวิสองวิหนึ่งวิ เบิร์ดแม่งเลยครับผมโอเค ร้อย อ่ามึงฟิกปะเนี่ย อ่าก็โดนเบิร์ดอีกนะ กลายเป็น minion ของพี่ซับเถอะ ตีมอนต่อตีมอนต่อตีมอนอะไรเล่าตีบ้านเว้ย อาติจ้าหยานสักหน่อยไหมล่ะ อุ้ย ตาย ขอล็อกหน่อยขอล็อกหน่อยขอล็อกหน่อยมีใครให้ล็อกเปล่าวะ ไม่มีเลยวะไม่มีใครลงเลยวะ ล็อก โอ้โหมันหลบ ตีมัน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 เนี่ย รับเรียบร้อย solo queue ก็ล็อกเด็ก ร้อยครับ
An enemy has been defeated.
อยากตาย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
กำลังไปกำลังไปกำลังไปไปไม่ทันไปไม่ทันล็อกปุ๊บปั๊บปุ๊บทีหนึ่ง รับเรียบร้อยตาย <laughs> ตัวกูโคตรโหดเอ้ย โอ้โหไอ้นี่ไม่ไหววะไอ้นี่ไม่ไหวจริงวะ เฮ้ย อุ้ยใจเย็นน้องอะไรขนาดนั้นน่ะล็อกครับ อือหือขอบคุณอย่างนี้ต้องขอบคุณเท่านั้น ตีป้อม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 อยู่ตีป้อมอยู่นั่นไม่ใช่คีฟนั่นไม่ใช่คีฟเพื่อน สวยแล้วชีวิตกูโดนไก เฮ้ยมันจะมาตรงนี้ ร้อยครับ <laughs> เซอร์ไพรส์ครับผม มีระยัดหมดมีระยัดหมดแต่มันจะไม่ทันว่ะ ทันปะ เหลือนิดเดียวครับผม ทัน อุ้ยคาเฟ่โอ้โหสวยเลยโอ้โหฮายาจัดให้วัยรุ่น คาเฟ่นี่
ความตาย
รอด
ฉันมอบให้คนไร้ค่าเช่นเธอ จงภูมิใจที่ได้เป็นทาสรับใช้ราชินีใหญ่ ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้ฉัน
โยเก็บโยเก็บโย
โจมตีการวางกำลังอีกนิด
รอฮายาเพื่อนรอฮายาอย่าเล่นเยอะ
คำสั่งประมวลผล ลายศัตรูทั้งหมด เริ่มการวางกำลัง
ว่ะ
ตอนนี้คุกเข่าต่อหน้าฉัน
โอเค แม่งยานฟิกเกอร์สัตว์ อาจจะมีปาฏิหาริย์โกโวล่าวะก็ไม่แน่ครับผม
การทดลองดำเนินต่อไปป้อมในของเราถูกโจมตี
ที่แน่ตัวผมเคลียร์คลิปหมด ครับ เคลียร์แล้ว
โจมตีป้อมในของเราถูกโจมตี คำสั่งถูกประมวลผล
ปุ๊บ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 
ทำลายศัตรูทั้งหมดไป
มาแล้ว
ป้อมในของเราถูกโจมตีของขวัญเดียว
ล็อก ตึ๊บยิบที
มอบให้คน
เอาให้ตาย
คำสั่งถูกประมวลผล ทำลายศัตรูทั้งหมด เริ่มการบ้านของเรากำลังถูกโจมตี ไป
ล็อก สวยมอน ตาย ไหววะ หายาแบก วัดคิวคิวหนึ่งเพื่อนเมกาคิวอยู่ไหน
เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้
ตัวผมพอเล่นไฟใหญ่ปุ๊บแบบ
คำสั่งถูกประมวลผล
ยาก
ทำลายศัตรูทั้งหมด
มีดีแค่ skill หนึ่งเลยมั้งครับกับตอนล็อกแค่นั้นเลย
เริ่มการวางกำลัง ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้ฉัน
คอยมีเนียนอยู่ฉันดูเอ็มได้ฟัง
เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ยถ้าถึงถ้าถึงก็ไป
ของขวัญเดียวที่ฉันมอบ คำสั่งถูกประมวลผล ทำลายศัตรูทั้งหมด
ไม่ตายนี่หว่า
Your team has destroyed a tower.
ยานมา เกอร์ด้วย
Bloodbath.
ล็อก เราเห็นละ ขออีกรอบ พอแล้วกูตายแล้ว
You have been defeated.
ของโคตรเยอะ
เริ่มการวางกำลัง คำสั่งถูกประมวลผลแล้วทำลายศัตรูทั้งหมดไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้ฉัน เริ่มการวางกำลัง คำสั่งถูกประมวลผลแล้ว
มาเลย
ทำลายศัตรูทั้งหมด
ป้อมกูมีแต่คีบอะมาเลย
สงครามจะจบก็ตรง
เน้นจำนวนเยอะเว้ย
ความตายคือของขวัญ ที่ฉันมอบให้คนไร้ค่าเช่นเธอ
อยากจะไหวเขามี hayate อยู่ แล้ว hayate ฆ่าให้ กระจายกำลังกระจายกำลัง เอาหยานหน่อยเพื่อนมูหลานเอากูแล้วโอเค ปิดหยานปิดหยานหน่อยสวย เชียทีมกูโหดจัดโอ้โหสุดยอดว่ะ hayate เอาไปเลยสองนิ้วไอ้น้องสิบเก้าคิวโคตรแบก ต้นเกมผมเอาเยอะ late game ผมไม่เอาอะไรเลยว่ะพอเป็นป่าแล้วนะครับ ถ้าเลนกลางอ่ะจริงๆผมว่าทำได้เยอะนะช็อตฟิกกง flicker จับอะไรเงี้ยแต่ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วนะครับว่าประสิทธิภาพของตอนต้นเกมโกวาล่าเนี่ยเอาเรื่องนะครับผม damage แบบคนยังไม่ค่อยรู้กันไงตายแบบงงๆหลายรอบกันอยู่นะจริงๆอะ แต่พอกลางเกม late game ปุ๊บผมทำอะไรไม่ค่อยได้แล้วครับฮีโร่มันหยานมูลาดหลบ skill ผมได้หลบล็อกง่ายจัดแต่จริงภาษีฮีโร่ late game ผมว่าเขาดูดีกว่าด้วยแหละครับแม่งเก่งทุกตัวเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับการเล่นโกวาล่าในคลิปนี้นะครับผมก็เรียกว่าแผนจบบ้านไวเนี่ยก็ยังใช้ได้อยู่นะแต่ก็ต้องดู draft ดีๆด้วยนะครับผมว่ามันสามารถเล่นได้ไหมนะครับถ้าตัวเคลียร์ creep เคลียร์บ้านโหดๆมาเนี่ยก็ไม่ไหวนะครับผมแต่ถ้าเป็นตัวที่แบบใช้ของหน่อย late game หน่อยกลางเกมหน่อยเนี่ยบอกเลยนะครับว่าโดน comp นี้ไปนี่หยุดยากมากนะครับผมเพราะว่ามันเสก creep ให้เรื่อยๆเลยนะครับแต่ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe คลิปนี้แล้วช่องนี้ครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงสำหรับโกวาล่าก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับแล้วถ้าใครมีสูตรจบบ้านไวโกวาล่าอันไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ